กรณีขับรถผ่าไฟแดงโดนกล้องจับความเร็วแต่จ่ายค่าปรับแล้วสามารถต่อวีซ่า E7 ได้ไหมครับมีคนมาตอบแล้วนะคะแต่มาดามเห็นว่าคลิปนี้มันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆของเราด้วยเดี๋ยวมาดามก็เลยหยิบยกนะคะคำถามนี้ขึ้นมามีคนมาตอบให้เราแล้วนะคะบอกว่าต่อได้ครับทีนี้นะคะมาฟังกันนะว่าสำหรับผู้ที่จะ ถือ E9 กับตัว E7 เนี่ยในการต่อวีซ่าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเสี่ยงถ้าทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับการขับรถนะคะมาดามเตือนไว้ก่อนนะแต่อันนี้โชคดีนะคะว่าเป็นข้อหาเป็นคดีที่ มันไม่ได้เป็นคดีรุนแรงเนาะตม.ให้ต่อได้นะคะแต่เราไม่รู้ว่าอนาคตท่านจะให้ต่อได้ทุกคนไหมนะคะเพราะว่าตม.แต่ละเขตความเข้มงวดแตกต่างกันนะคะจะไม่เหมือนกันเลยค่ะดังนั้นให้ระมัดระวังกันด้วยนะสำหรับคนที่ถือวีซ่าทำงานทุกประเภทค่อนข้างที่จะเข้มงวดมากนะคะเพราะมันจะมีผลในการต่อวีซ่าไม่ได้และเวลาที่คุณจะไปสอบเปลี่ยนเป็นวีซ่าประเภทอื่นมันจะถูกตัดแต้มตัดคะแนนด้วยนะคะ อะไรนะคะที่เป็นปัญหาใหญ่เลยมาดามขอเตือนนะ สำหรับผู้ถือวีซ่านะคะระยะยาวในเกาหลีคดีที่มีผลต่อการต่อวีซ่าไม่ได้นะคะมีคนมาแชร์เยอะมากคือหนึ่งเลยคดีดื่มแล้วขับนะคะคดีนี้ถือว่ารุนแรงของเกาหลีกับ2คดีขับรถไม่มีใบขับขี่ดังนั้นใครที่นะคะรู้ตัวเองว่าดื่มไม่ต้องขับนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีการตรวจจับเจอขึ้นมาเนี่ยไม่คุ้มเลยค่ะขับรถไม่มีใบขับขี่นะคะมันสามารถเอาใบขับขี่ไทยเนี่ยมีใบขับขี่ไทย5ปีนะคะมาเปลี่ยนเป็นใบขับขี่เกาหลีได้โดยที่ไม่ต้องสอบนะคะเขาเรียกว่าเปลี่ยนจากเอกสารได้เลยนะคะมาดามเคยทำคลิปไว้อยู่ใครที่สนใจอยากเปลี่ยนใบขับขี่ไทยเป็นใบขับขี่เกาหลีแต่ต้องเป็นผู้มีวีซ่าระยะยาวในเกาหลีนะคะอันนี้มาดามก็รับทำนะเพราะ2คดีนี้ถือว่าหนักของเกาหลีจะมีผลทำให้ต่อวีซ่าไม่ได้นะคือเมาไม่ขับแล้วก็ขับรถไม่มีใบขับขี่แต่ถ้าผ่าไฟแดงอันนี้ มีคนมาแชร์แล้วนะคะว่ายังต่อได้อยู่ดังนั้นระมัดระวังกันด้วยนะใครอยากทำใบขับขี่เกาหลีมาทักมาที่คอนแทคของมาดามได้เลยค่ะ